วันนี้เราอยู่กันที่ Bellerbys Cambridge นะคะ Cambridge นะคะ
วันนี้เราจะพาไปดู Bellerbys Cambridge กัน โรงเรียนอินเตอร์ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งขอบอกเลยว่าเด็กๆสายวิทย์มีกรี๊ดแน่นอน เพราะนอกจากจะเป็นโรงเรียนที่เน้นด้านนี้แล้ว ยังอยู่ในเมืองมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มหาลัยอันดับหนึ่งของอังกฤษ ซึ่งขึ้นชื่อด้านวิทยาศาสตร์มากๆด้วย น้องๆ คนไหนสนใจเรียนต่อด้านสายวิทย์ วิศวะ pharmacy ต่างๆ ที่อังกฤษ ติดต่อ GoUni มาได้เลย
ตรงเนี้ยคือ belong to Isaac Newton หรือว่าแบบเป็น society ของ Isaac Newton อะไรอย่างงี้เลยนะ ความ science เนี้ยต้องอินเบอร์ไหนถามใจดู ที่นี่เนี่ยมันก็เป็น boarding school นั่นแหละ แต่ว่าหอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ on site อยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าเราได้รับการ proof ว่ามันง่ายไม่ลำบาก เดี๋ยวไปดูหอกัน ปิดออกมานิดนึง แต่ว่าก็คือเขาจะมีรถรับส่งอยู่ตลอดฟรีเออ
รถนักเรียนรถนักเรียน
มี feel รถนักเรียนมากเวอร์
ให้มาเจอกันแล้วก็ไปพร้อมกัน
คือโอ้เก๋ไก่นี่คือ common room เด้อ นี่คืออะไร make yourself home มากเวอร์
ปังจริงเต่าเปียกเต่าเปียกจริงเต่าเปียก Bellerbys College Cambridge
อ๋อ มันเป็นแบบ welcome pack ไง
อ๋ออะแดปเตอร์ก็มีแก สบู่ครับโหนี่คือไม่ต้องเอาอะไรมาเลยมาแต่ตัว
เออโรงแรมปะเนี่ยอะ
ยังไม่หมด มีบิสกิตด้วยครับ
รู้ใจนักเรียน มันเป็นสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ นั่นคืออะไร อ๋อ ตรงนั้นคือ sink เธอมีความ sink ล้างหน้าตรงนี้ ไม่ได้ใหญ่มากเวอร์ แต่เขาสามารถทำพื้นที่ต่างๆ ให้เป็นประโยชน์และเก็บของได้เยอะมาก น้องชอบเตียงสูงๆ นี่คือ taste เตียงที่แท้ true อ๋อ มันก็จะมีแบบ canteen ตรงนี้เนาะ คือน้องๆ boarding เธอก็ต้องมีความข้าวเช้าไง เออ จะเป็นติงๆเดียวกัน กล้วยดูบอบช้ำไปหน่อยนะ กล้วยดูเป็นกล้วยหมดแรง ปลั๊กเธอต้องเยอะเบอร์นี้เลยเหรอ
USB แยก
Oh right อยากกินอีกลูกอะ
พาไปดูโรงเรียนหญิงล้วนที่อังกฤษกัน ถ้าดูแล้วใครชอบโรงเรียนนี้ อยากได้ทุน อยากมาที่นี่ ติดต่อ GoUni มาเลยตามรายละเอียดใต้คลิปและท้ายคลิปนะจ๊ะ
ฮัลโหล มาถึงแล้ว So now we're at Adcote School. So pretty, really classy มากๆ Hello. <laughs> So now we're with classmates.
When I settled down the street last Sunday, feeling mighty low and kind of mean.
What's the inspiration for that again? ความหิว <laughs> กล้ามต้องขึ้นนะ
Come on, it's cute. You don't have to do anything, just do your own.
ฉันรู้ว่าฉันเรียนหญิงล้วนมา ทุกคนจะมี perception ว่าหญิงล้วนจะต้องแบบมีความเรียบร้อย ไม่คือจริงๆ พวกเราแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิดค่ะ <laughs> คือการยกโต๊ะ ยกเก้าอี้ ตี dodgeball cat fight มีปะ
อืมเนื้อผู้ชายอะแบบ
ทุกคนดูลุย
พูดตรงๆแบบไม่ชอบก็พูดไม่ชอบ
เออ มันอาจจะเป็น culture ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยฉันว่า
เกลียดนานแล้วรู้ปะเนี่ยเกลียดนานแล้วรู้ปะเนี่ย
โดนเหยียดโดนอะไรมีไหม
ไม่เลยไม่เลย
เขาแบบคนที่นี่ดูรักประเทศไทย
แล้วก็เบื่อไหมอยู่ตรงเนี้ยมันดูแบบห่างไกลออกมา
ไม่มันดีไหม
มันดีใช่ไหม
ดีแบบใช่
ประหยัดตังค์ด้วย
เออ
เสาร์อาทิตย์ออกได้
ทุกอย่างแบบสีม่วงอ่ะ Oh, look at that unicorn thing.
Kitty drew that. I drew this from the thingy.
Let's see what you've got on your wall. Newton's.
Yeah, I'm a fan of Newton. Everything is mine in here. So
Oh, you're just like forced to put it on her side as well.
yeah, because I asked my roommate, "Hey, let's buy some wallpapers," and she was like, "No." So I was like, well, well.
<laughs> Well.
Well, I'm gonna do some. I'm gonna make my own wallpapers.
Is it always this tidy?
Yes, it is. It is. Come on, Elena.
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ชอบความแบบว่า decorative คนนี้ก็แบบไม่น้อยนะคะ ไม่มีใครยอมใครอ่ะ
มีประกวดแบบประตูห้องไหม
This is where she lives.
Yeah, this is my room.
She lives here.
It's where the sixth formers
And this is
they can come in here during the day if they
So basically this is where you live.
Yeah, this is my
This is where she lives.
bedroom.
She studies here, then she goes to sleep there.
DLD Abbey College เป็นหนึ่งใน Top 10 Independent School แบบสหในประเทศอังกฤษ ซึ่งขอบอกเลยว่า elite และไฮโซสุดๆ เปิดสอนระดับมปลายตั้งแต่ GCSE A-Levels ไปถึง Foundation เตรียมเข้ามหาลัย
อยู่กับน้องๆ GoUni แล้วอยู่กับน้อง TK น้องไบรอันเธอไม่มีท่าหรอ แล้วก็น้องปุ้ย น้องปุ้ยคือมาจากลาวก็ไบรอันมาจาก
ใช่หรอ
ฉันชอบแฟชั่นของน้องไบรอันมาก เธอต้องดู คือไม่สนขิงข่าใดๆว่าอากาศข้างนอกจะหนาวแค่ไหน
เพื่อนถามทุกคนเลย <laughs> ไม่หนาวเหรอใส่อย่างนี้
แล้วถ้าตอบว่า
I'm cool.
อ๋อ I'm cool I'm too cool to be cold TK ทำไมต้อง TK
ก็ทิวเขา
แต่เพื่อนอ่านไม่ได้
เพื่อนอ่านไม่ได้
ก็เลย
ทิวเขาเออ TK เถอะ มันดีนะ คือมันแบบไม่เหมือนกับเมืองไทยอะค่ะ คือที่เมืองไทยคือแบบครูถามแล้วแบบยกมือตอบนี่คือแบบ เนิร์
เออโดนแซะโดนแซะเออเออ
แต่คืออยู่นี่คือแบบยกมือตอบมันดี ทุกคนจะแบบแย่งกันยกมือหนูค่ะครูหนู
ไหนยังไงนะยังไงนะ
หนูค่ะ เลือกหนูหนูอ่านมา หนูรู้
เรียกกูให้คุ้มกับที่กูอ่านมาเดี๋ยวนี้ พาฉันเดิน
มันเป็นที่นั่งแล้วก็มีหนังสือนะคะ ที่เกี่ยวกับคลาสให้เราได้เรียนนะคะมันจะเป็นชั่วโมงตรงนี้ค่ะ
ได้มาอ่านบ้างไหมเนี่ยถามจริง ก็คืออาจจะยังไงเพิ่งเริ่มเปิดเทอมก็ take it easy ก่อน พอสักพักหนึ่งก็อาจจะแบบ เฮ้ย ก็ยังไม่มาอยู่ดี <laughs> นี่ให้ดูนิดนึง คือมันอยู่กลางลอนดอนมากเวอร์อะนี่คือเดินออกมามองนอกหน้าต่างก็คือตรงนี้คือเดินข้ามไปคือบิ๊กเบนเดอร์คือเขาจะมีคนทำความสะอาดให้เหรอสบายจัง
คือหนูว่าอยู่เป็นห้อง share room ก็จะอยู่กับ roommate อีกคนนึง
เฮ้ยห้องก็แบบกว้างขวางใหญ่โตอยู่
ตู้เยอะมาก มันน่าอัศจรรย์มาก
คือมันดูเหมือนแบบเอ้ยห้องมีนิดเดียวแต่ว่า storage มันเยอะมากจนแบบสามารถเก็บของได้หมด
บางทีก็โล่งไม่ต้องหาอะไรมาเก็บไหมหรือไง
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูความ butterbeer ตรงเนี้ย
กินแล้วมี inner มากต่อให้กินน้ำเปล่าก็ประหนึ่งอยู่หกนี้
แต่พอแบบเป็นห้องแชร์มันก็จะมี space ตรงนี้เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์เลยเนาะคือฉันว่าแบบหอที่เนี่ยมันเป็นหอที่ดูแบบเหมือนอพาร์ตเมนต์อะมากกว่าอยู่หอนักเรียน
นี่เหมือนโรงแรมด้วยบางอารมณ์
ฉันขอบอกว่าหอเต็มเร็วมากเวอร์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเธอจะมาเรียนที่นี่ เธอจะต้องรีบแจ้งกับ GoUni ว่าเธอจะเอาหอเต็มเร็วมาก
และหลังจากเราออกจากห้องนะคะ เราก็ต้องล็อกห้องของเรา โดยการเอาก๊อกติด
อ๋อไม่ต้องไขกุญแจ
ไม่ต้อง
ก็เป็นความแปลกให้เกียรติอะไรไม่ต้องอีกทีสิ
ไม่ต้อง
Oh my god นี่คือวิวของ Common Room ที่นี่นะคะทุกคน นี่วิวยิ่งกว่าโรงแรม 5 ดาวอ่ะ นี่คือวิวแบบ so ลอนดอนมากๆวันนี้อยู่กับแฮร์รี่โอปป้า
We are in Brighton, the most exciting city we ever visit. Sorry, I got the map wrong. Yeah!
Bellerbys คือ International College หรือโรงเรียนนานาชาติในประเทศอังกฤษ ที่เปิดสอนเด็กอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไปในหลายสาขาวิชา ทั้งด้าน Business สายศิลป์ สายวิทย์ สายพิเศษสำหรับเตรียมเข้าแพทย์ หรือเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำเช่น Oxbridge โดยเฉพาะ เจอวิวจาก College นี้เข้าไปขอบอกเลยว่ามันว้าวมาก
You really do look like a student.
You failed.
To make a small รอเพื่อน ตอนนี้เพื่อนกิจก็เลิกเรียนแล้ว เราก็เดินดูโรงเรียนทั่วแล้ว กลับบ้านกันเถอะ เหนื่อยจุงมาเรียน เนียนปะไม่รอดเหรอ
มาก
อ๋อโอเค <laughs> It's actually really really close to like the station. If I turn it here, like you can still see like the station.
Station.
So it's really close to the station. You can go to London very quickly.
Yeah.
คนนี้ดี คนนี้ดี เพื่อนกิจไม่เอื้อมสิใช่ไหม
ไม่
ไม่เอื้อมหรอกเนาะเนาะเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนกิจพาไปดูบ้าน
Hi.
<laughs> I'm Kit's friend, just come around. ไหนน้องกิจพาทัวร์บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวแล้วเวลากินข้าวกินอย่างนี้แล้วที่ทำงานเขาด้วย ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ห้องเดียว
คือน้องกิจโชคดีมากเพราะว่า host dad เป็น interior design ใช่ไหม
ใช่
บ้านก็แบบชิคกระดิวมากเวอร์อ่ะ ฉันนึกว่าหลุดออกมาจากแบบ Pinterest อันนี้คือ host mom ของน้องกิจนะคะ
ไม่เล่นนะ
<laughs> He's like more than happy. Oh man, that's so cool. How long have you been playing this for?
About a year.
Is your brother playing this as well?
Not as much. Normally football.
Thank you. <laughs> กิจเธออย่ายอม
ไม่ผมยอม
วันนี้เราจะพามารีวิวโรงเรียน Middleton College กัน ขอบอกว่าโรงเรียนนี้นอกจากจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทีมงาน Harry Potter ใช้เป็นต้นแบบ Hogwarts แล้ว การเรียนการสอนยังมีกิมมิคที่ไม่เหมือนใคร ใครดูแล้วสนใจอย่าลืมติดต่อ GoUni ตามรายละเอียดใต้คลิปได้เลย
ฮัลโหลทุกคน วันนี้กลับมาแล้วกับคลิปรีวิวโรงเรียนนะคะ เราดูโรงเรียนที่ที่ฉันอยู่วันนี้ Rush World ไปดูกันใหญ่มาก
When you got nothing to do, you just be like, hey.
What is going on here? <laughs> Are you aware of these dance?
<laughs> Yeah, about 5 seconds ago.
<laughs>
Shall I film you dabbing?
โรงเรียนเล่นใหญ่มากอ่ะ เปิดเพลงบิวอารมณ์ไปด้วย และครูซับมากแฮชแท็กครูหล่อบอกต่อด้วย โอเค น้องจะไม่หยุด
In Middleton we have got like obviously four houses. There's Patrick's, George's, Andrew's and David's.
และนี่คือแบบหอพักนักเรียนอะสวยไปปะเนี่ย This is like a hobbit house.
Hobbit house.
What?
We have a fingerprints and we can open the door.
Wow, cool.
And guess whose room is this one? Oh, God, put the laundry bag away.